วันนี้มาดูเมนูปูครับ นายพรานกับปู นี่ครับ ของแซ่บ ของแซ่บ โอ้ย เฮ็ดหยังกินน้อพี่น้องเอ้ย ปูนี่ นี่ นึ่งไว้อย่างเดียวแล้ว ใส่ถุงใส่ตู้เย็น เดี๋ยวคัดเอาตัวน้อยๆ ไปดองครับพี่น้องเนี่ย เห็นไหม ตัวน้อยๆ เนี่ยไปดองกินแซ่บๆ เลย ตัวน้อยอะ กินตัวละคำ ตัวละคำไปเลยนี่ กับตำซ่านี่ก็แซ่บเหมือนกัน ดองก็มี สดก็มี ตัวน้อยๆ ไปดองครับ มันจะได้กระดูกจะได้ไม่แข็ง ตัวใหญ่แล้วมันกระดูกแข็ง มันกินยาก <laughs> มันจะแทงปาก <laughs> โอ้ ดองไว้ก็เยอะอยู่ นี่เงียด ใช้กะปูดอง ดองกะปูครับ ใส่ดองน้ำปลาครับ ดองไว้กินกับส้มตำครับ ตัวนี้ ปูน้อย นี่
หนาวสั่น
รอแม่บ้านหุ่นมาก่อน
ปลาขอกั้งนะ อันเนี้ยพี่น้องเอ๋ย นี่ บกใส่เขียงเนี่ย บกใส่เขียงแห้มๆ เออ
โอ้
โอ้ แม่น
เข้าพอดีเลยครับ ปลาดุกหนัง ปลาดุกเอ็น
บกอะไรอะ
นี่ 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 ปลาจาดก็มี
จาดคืออะไร
จักไหมปลาจาดอะ
ไม่เห็นเขายิ้มเลย
พ่อบ้านน่ะว่าพ่อบ้านน่ะ
พ่อบ้าน
บ่ เขายิ้ม
แม่บ้านผู้เดียว
แม่บ้าน
มื้อนี้บ่มีหมู่ นี่จัดเป็นปลาส้ม ปลาส้มเลย
ไอ้ต้นต้องตัดคลิปมันสั้น
ๆ ดูผลงานครับ โอ้
โอ้ พอแล้ว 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 พอแล้ว
นึ่งกะปูครับ นึ่งกะปู โอ้
มันให้ไปนะ
โอ้ สุดยอดเลยครับ สุดยอดเลย นี่ครับ โอ้ เห็นบ่ นึ่งกะปู โอ้ มันออกจังเลย
มันออกจัง
โอ้ หอมแท้
อุ้ย หอม
โอ้ย
โอ้ มีถูกด้วย ส่งไปไว้เลย
ยอด นึ่งกะปู
โอ้ นึ่งปู ปู
เนี่ย เวลาอีถ่ายรูปหมามือนะ
คือปู ปู
เออ นี่
ปูหิน ปูหิน ปูหิน
นายพรานกะปู
ปูหิน ปูหิน
ครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับผม นี่ ตำบักหุ่งครับ นี่ นี่ ป่นนึ่งกะปูพี่น้องนี่ โอ้ย มันคัก นี่ โอ้ย เป็นตาแซ่บพี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาเด้อ
กินไปเบิ่งกันไป
แซ่บ แซ่บคือเก่า
เบิ่งกันไป โมงครึ่ง
สวัสดีนะเจ้
เออ ก็หาปลามาแล้ว ข้าว
แล้วเราก็จะ 3 โมงหัวก็เพียงอ่ะ
กะปูหนึ่งครับ
เฮียงเข้าไป เข้าไปสามอ่ะ สะดุ้งตื่น เอาตัวเองงานเนาะ
เบิ่ง มันเด้อครับ อันนี้บ่แม่นปูนาเด้อครับ เป็นปูผา ปูภูเขา ปูขน เห็นไหม
ปูหิน
ปูหิน บ้านผมเอิ้นปูหิน ซอกหินหน้าหนาว มีมัน มัน เนื้อก็มีอยู่
ให้พี่ต้นจัดการ
พี่น้องฮะ ตัวบักใหญ่ โอ้ กล้ามบักใหญ่ แซ่บคักพี่น้องเอ้ย เข้าคำใหญ่ๆ แดกใส่ เฮ้ย เป็นจั่งใด กะปู
ขึ้นแล้ว เออ บ่เห็นนะ เออ นะ เออ เอาอะ
ของแท้
เขาจับให้เลย
แซ่บคือเก่า กำปูกำยังไงนี่ สด
กินก่อน กิน
หมกเห็นเนาะ กินหอมเลยวะ
หมกหมู
เออ กินหอมมาเลย
อุ่นแล้วหอมบ่
เออ กินหอมมาเลยวะ เห็นนะ หมกหอมแน่เนาะ เปิดหม้อมากิน กินหอมเลย เห็นนะ
ตาได้บกยังดี บ่ได้กินซะมา ซุมื้อเมาครับ
ค่ะ เป็นหยัง
อุ้ย หอม กุย
นี่ครับผม อันนี้บก
ปลากั้ง
บกปลาขอกั้ง อู้ มันจังเลยวะ มันเลย หอมมากเลยครับ
เบิดแล้ว
นี่
ที่อยู่บ้าน
บกนึ่งปลากั้ง
โอ้ย เบิดขนาดแล้ว
โอ้ มีหลายบกอยู่
เดี๋ยวเก็บบ่เห็นนะ เดี๋ยวว่าบ่เถอะบ่เห็นนะ บ่ว่า
บ่ บ่นะ บ่อยากกันอยู่กับ
เมาอะไร
ปูบ่
ตัวบักใหญ่เลยเห็นไหม นี่คือนางแงดนะ
นางแงด
นี่นางแงดตัวใหญ่ๆ อ้วนๆ เลย
ค่ะ เกียร์ทาค่ะ
ทาเกลือแล้วก็ปิ้ง โอ้ เขียดภูเขาเนี่ยนี่ คุณแงด นี่ ตัวบักใหญ่เลย
นี่แหละปิ้ง
ตัวที่สอง ขาบักใหญ่หนึ่ง
บ่เคยปลานี้ของกินนะ
นี่ คุณแงด คุณแงด สองตัวผ่านไป ตัวใหญ่ส่ำกบนาเลยนะนี่ แต่ไม่ใช่กบนานะ
เอาอีกตัวนึง หัก หักเลยวะ
ฮะ
หักเลย
อันใดคักอะ
นี่
บกปลานี่
นี่ เออ หักเลย
นี่ครับ
หักเลย หักเลย คุณแงด หักเลย
คุณแงด คุณแงด
อันใดก็แซ่บอ่ะ บกปลาดี อันนี้ยังนะ บกหมู บกเข็น
เดี๋ยวแม่บุกนะ
นี่ครับ กับข้าวครับ กับข้าวเย็นนี้ อันนี้บกหมูสามชั้นใส่หยวก อันนี้บกอีเห็น อันนี้หมกปลาขอกั้งใส่ปลาดุกเอ็น ปลาดุกหนัง ปลาดุกนา รวมฮิต รวมมิตร แทนแทนแทน นายพราน แซ่บคือเก่าพี่น้อง อุ้ย ของแท้ มันฮอดกับมัน
<laughs>
กับมันฮอดนะกะ
อ่ะ ได้ช็อตเด็ดผมนึงนะ
กับมันฮอดนะกะเลย
แน่นอน ปลากังนะ
มันมากเลย
ของแซ่บบ่ ของแซ่บอะ
มีตังค์เท่าไหร่ก็ไม่ได้กินนะครับ ปลานี้
ปลากังนะ
ปลาขอกั้งเขาเรียก นี่ เอิ้นปลาขอกั้ง
ปลาคอ ปลาคอ ปลาคอกั้ง
ปลาขอกั้ง
เอาเตรียม
คนลาวเอิ้นปลากั้ง
เราจะรอกินกบ กินเขียด ไม่ใช่ บัวบัวนะ
ไม่เห็นแท้ โอ้ย อันนี้หมกปลา นี่อย่างหอมเลย นี่ ปลาดุกนี่
ฝากติดตามเด้อ ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อ จะได้เจอกันคลิปหน้าเด้อ